Palore บรรยากาศเทพเสด็จ ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ นี่คือบนยอดดอย หมู่บ้านเทพเสด็จ นะครับ เชียงใหม่นะครับ วันที่ 8 เมษายน 2566 นะครับ ดูบรรยากาศบนยอดดอย นะครับ ก็จะมีหมอกควันจางๆบ้างนะครับ แต่ป่าก็เขียวขจีมาก อากาศก็ร่มเย็นดีนะครับ ในห้วงเดือนเมษายนแบบนี้ ความร้อนในเมือง กับความร้อนบนยอดดอยนะครับ มันก็จะมีความ แตกต่างกันอยู่บ้าง ตรงนี้เป็นสะพานแขวนนะครับ ให้เรา สามารถเดิน ขึ้นไปดู วิวทิวทัศน์ได้ เดินขึ้นไปชมได้นะครับ เดินขึ้นไปชมได้นะครับ ถนนสวยงามเล็กๆบนยอดดอยนะครับ Palore ท่ามกลางธรรมชาติ อัน เขียวขจี <coughs> ของหมู่บ้านเทพเสด็จ น้ำ ไม่แน่ใจว่า ผันมาจากไหน มาใส่ตุ่มไว้ แล้วก็ปล่อยเป็นน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตก ตรงนี้เป็นสะพาน แขวน โอ้ย <laughs> เสียวมากเลยนะครับ แต่รับน้ำหนักได้ <coughs> โอ้ เย็นสบาย ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำดีมาก บรรยากาศดีมากครับ สุดยอดเลยครับ ไม่ธรรมดา อากาศเย็นสบาย ต้นอะไรนะเนี่ย ต้นบุญนาคหรือว่าต้นอะไรเนี่ย ต้นใหญ่นะครับ ร่มรื่นเย็นสบาย เอาเสื่อมาปูนอนได้สบายเนี่ย ธรรมชาติเขียวขจีดี ท่ามกลางขุนเขา ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย มันต้นอะไรวะ เราก็ไม่แน่ใจเนาะ เหมือนต้นบุญนาค โอ้ อุ้ย สูงกิ่งดิ่งลงไปนะครับ บรรยากาศดีมากเลย Palore เทพเสด็จ ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับ โอ้ เย็นสบายครับ โอ้โห มองลงไปนี่ ขาสั่น <laughs> ขาสั่น ขาสั่นเทียเทีย ขาสั่นเทียเทีย โง่ในสายตาเธอตัวเนี่ย เว้ย บรรยากาศ เว้ย สูงมากนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมธรรมชาติที่เทพเสด็จนะครับ